คุณผู้ชมครับติดตามเรื่องราวของวีนาปวีณาซิงกันหน่อยครับ Miss Universe สระบุรี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองเนี่ยที่ไปเดบิวต์เทศกาลหนังเมืองคานประเทศฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกนั่นเองเนี่ยก็ทำเอาวีนาเนี่ยเกิดเจิดจรัสเด่นสง่างามนะกลางพรมแดงในเทศกาลหนังเมืองคานนั่นเองครับคุณผู้ชมด้วยชุดราตรียาวทรงสุ่มสีดำเมทัลลิกนะฮะเรียบหรูดูแพงจากดีไซเนอร์ชาวฟิลิปปินส์นั่นเองเนี่ยสวย touch ใจช่างภาพต่างประเทศอย่างมากนะครับคุณผู้ชมเพราะทันทีที่วีนาเนี่ยปรากฏตัวบนพรมแดงปุ๊บครับก็มีคนเนี่ยแตกตื่นตะลึงกันทั้งงานเลยเนี่ยทำเอาบรรดาช่างภาพต่างก็ยกกล้องขึ้นมาถ่ายกันเพียบเลยกดชัตเตอร์กันแทบไม่ทันนะฮะแถมยังได้ airtime ฉ่ำๆอีกนะครับคุณผู้ชมเลิศจริงอะไรจริงสำหรับการไปเมืองคานของวีนารอบนี้นั่นเองเนี่ยเหมาะสมกับทีมสระบุรีเนี่ยที่เขาทุ่มเททั้งกายทั้งใจเพื่อที่จะส่งวีนาไปเดินเมืองคานนั่นเองนะฮะก็ต้องยอมรับว่าวีนาเนี่ยสวยสะกดจริงๆเนี่ยช่างภาพเนี่ยรักสุดๆเลยนะพอเดินเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคุณผู้ชมภาพของวีนาเนี่ยก็ไหลออกมาปกคลุมทุกหน้าสื่อทุกโซเชียลกันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับการไปเดินพรมแดงรอบนี้ของทีมสระบุรีนะที่มีตัวแทนเนี่ยเป็นวีนานั่นเองครับคุณผู้ชมและแน่นอนนะครับคุณผู้ชมว่านอกจากเรื่องราวของช่างภาพที่กดชัตเตอร์กันมือระวิงสำหรับวีนาแล้วเนี่ยนะก็ยังมีเรื่องราวของการถ่ายทอดสดในงานด้วยที่จับภาพแช่ไว้เนี่ยเป็น airtime เนี่ยกว่าสามสิบวินาทีเลยนะคุณผู้ชมกล้องซูมไปที่วีนาเนี่ยช่ำๆเลยนะขนาดภาพของสวิตไปคนอื่นแล้วเนี่ยนะภาพเนี่ยก็ยัง switcher เนี่ยกลับมาหาวีนาอีกนะฮะได้จังหวะพอดีเป๊ะกับที่วีนาเนี่ยกำลังไหว้แบบคนไทยนั่นเองครับคุณผู้ชมส่วนแน่นอนนะฮะ พี ดี ของ Miss Universe สระบุรีเนี่ยอย่างแม่มอร์ฟีนเนี่ยก็ภูมิใจกับการที่พาวีนาเนี่ยไปปรากฏตัวบนพรมแดงเทศกาลหนังเมืองคานครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวนี่แหละนะบอกว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่นางงามระดับจังหวัดได้รับเกียรติลง ไอ จี ของ Fashion Week นะที่ผู้ติดตามเนี่ยมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนนะฮะว่าช่องนี้เนี่ยจะลงเพียงแค่ภาพเนี่ยและก็เรื่องราวของคนดังระดับโลกเท่านั้นนี่คือการทำนางงามระดับจังหวัดนะครับที่สร้างแรงกระเพื่อมระดับโลกได้ขอบคุณทุกอย่างที่ผลักดันนะครับและก็พวกเราเนี่ยมาถึงตรงนี้วีนา X ทีมสระบุรีนั่นเองครับคุณผู้ชมความปังเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้สำหรับการไปเดินพรมแดงของวีนาในครั้งนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมก็ถือว่าวีนาเนี่ยถูกเลือกให้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ เซเลบอยู่ในอันดับที่ แปด แล้วก็เป็นสาวไทยเพียงคนเดียวเนี่ยในการจัดอันดับ ยี่สิบสี่ Best Celebrity Look ของงานพรมแดงเมืองคานจาก แอล นั่นเองครับนิตยสารแฟชั่นระดับโลกอีกด้วยเนี่ยคุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมในขณะที่วีนาเนี่ยอยู่ที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อนะอย่างนายเอนเตอร์เทนไว้อีกด้วยบอกว่าการที่ได้มาเดินพรมแดงที่เมืองคานเนี่ยเป็นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นและดีใจที่ได้เป็นทูตวัฒนธรรมและก็การท่องเที่ยวของสระบุรีนั่นเองนะวีนาตั้งใจจะเผยแพร่วัฒนธรรมของชาวสระบุรีและก็ชาวไทยอย่างเต็มที่ การที่จะมาเดินพรมแดงเมืองคานเนี่ยวีนาทำการบ้านเยอะมากๆนะครับเพื่อที่จะให้ภาพเนี่ยที่ได้ออกมาเนี่ยดูดีที่สุด ส่วนชุดที่วีนาสวมใส่เนี่ยก็เป็นชุดของดีไซเนอร์ชื่อดังชาวฟิลิปปินส์เนี่ยฮะไมเคิลซินโกนั่นเองครับนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมวีนาเองก็บอกว่าได้ไปศึกษาคลิปเก่าๆของคนที่เคยมาเดินเมืองคานส์นะครับคุณผู้ชมเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการเดินยังไงให้ตัวเองเนี่ยสวยขึ้นวีนาเนี่ยต้องการนำเสนอความเป็นไทยเนี่ยและทิ้งท้ายฝากแฟนๆนางงามเนี่ยติดตามในการเดินพรมแดงเมืองคานส์ปีนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมและก็การประกวด Miss Universe Thailand ของวีนาอีกด้วยที่จะเกิดขึ้นนั่นเองครับก็พูดได้เลยว่าปังมากจริงๆครับสำหรับวีนานั่นเองนะฮะแล้วก็ต้องยกเครดิตให้กับทีมสระบุรีด้วยไม่ว่าจะเป็นแม่มอร์ฟีนพี่เอสนะฮะและก็แม่พิชชี่นั่นเองที่พาวีนาเนี่ยไปไกลระดับโลกได้ขนาดนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าการปรากฏตัวที่เมืองคานส์ครั้งแรกของวีนาเนี่ยก็ทำเอาเรียกได้ว่าหลายคนนะตื่นเต้นกันไม่น้อยเลยนะฮะโดยเฉพาะแฟนนางงามที่ติดตามเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้ลงนิตยสารต่างๆนานาเรียกได้ว่าเพิ่มชื่อเสียงให้กับทีมสระบุรีแล้วก็ตัววีนาเองด้วยนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแสงใหญ่ๆเลยที่จะส่องมาที่สระบุรีกับวีนานั่นเองนะก็เพิ่มโอกาสในการคว้ามง Miss Universe Thailand ของวีนาเข้าไปอีกระดับหนึ่งนั่นเองครับคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของวีนาไปเดินเมืองคานส์นะฮะก็เรียกได้ว่านอกจากการที่จะไปเดินเมืองคานส์สวยๆแล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็ยังมีติดพงติดโพอีกมากมายหลายอย่างนะอย่างเช่น ยี่สิบสี่ Best Celebrity Look นะครับของแอลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีการจัดอันดับอีกด้วยลุคที่ดีที่สุดเนี่ยวีนาเองก็ติดอันดับที่แปดเนี่ยเป็นสาวไทยเพียงคนเดียวอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของวีนาที่เอามาอัปเดตให้กับแฟนๆวีนาเนี่ยได้ติดตามรับชมกันนั่นเองครับ